โยโย่สวัสดีเพื่อนๆแก๊งหน้ากากทุกคนด้วยนะครับ ในที่สุดผมก็ได้ทำเรื่องนี้สักที หลังจากที่ประกาศไปนานมาก คือมันเพิ่งจะหาดูได้ไง ช่วงหลังๆ ไม่ว่าจะลงคลิปอะไรไปก็แล้วแต่จะมีแต่คนถามถึง ทคคิวเจอร์ วันนี้ก็ทำให้แล้วนะครับ แล้วภาคนี้มันจะม่วนแค่ไหน เดี๋ยววันนี้มาบ่นให้ฟังครับ ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามหน่อยนะ เพราะว่าภาคนี้กว่าจะทำเสร็จมันเหนื่อยจริงๆชาโดไลน์กลุ่มตัวร้ายที่ต้องการรวบรวมพลังแห่งความมืดด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกมันได้ลักพาตัวเด็กๆ เพื่อเปลี่ยนเสียงกรีดร้องให้เป็นพลังงาน แต่ว่าในรถไฟของชาโดไลน์ดันมีไลท์เด็กหนุ่มปริศนาที่ไม่รู้ว่าขึ้นรถไฟมาได้ยังไง ขณะเดียวกันเรนโบว์ไลน์กลุ่มขบวนการ ผู้มีพลังแห่งจินตนาการ ก็เข้ามาหยุดยั้งแผนการเอาไว้ โดยทคคิวเจอร์ทั้ง สี่ คน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันมั่วซั่วกันอยู่นั้นทำให้ไลท์ได้ขึ้นไปยังเรนโบว์ไลน์ด้วย แต่ว่าที่น่าแปลกก็คือทั้งไลท์และทคคิวเจอร์อีก สี่ คนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว และที่มันน่าแปลกยิ่งขึ้นไปอีก คือพวกเขาทั้ง ห้า คนไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลย มีแค่ความทรงจำตอนที่พวกเขาเป็นเด็กเท่านั้น แต่ยังคุยกันไม่ทันจะรู้เรื่องชาโดไลน์ก็มาบุกรุกอีกครั้ง ไลท์จึงตัดสินใจว่าหลังจากนี้เขาจะเป็นทคคิวเจอร์และร่วมต่อสู้ไปพร้อมกับทุกคน หลังจากที่เอาชนะมาได้ พวกเขาก็ต้องได้ยินเรื่องสุดช็อกอย่างไม่ทันตั้งตัว ว่าพวกเขาทั้ง ห้า คนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เอาละสิ หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงกันแน่ ทำไมพวกเขาถึงไม่มีความทรงจำหลงเหลืออยู่เลย จะเอาชนะพวกชาโดไลน์ได้หรือเปล่า เพื่อนๆต้องไปหาคำตอบกันเอานะ ตอนที่หนึ่งของเรื่องนี้ ผมว่าเขาทิ้ง bomb ก้อนใหญ่เอาไว้มาก ปริศนาที่ใส่เข้ามามันน่าสนใจมากครับ แล้วผมก็ขอบอกกับทุกคนเลย ว่าเรื่องนี้คุณไม่ควรจะโดน spoil จริงๆ ผมจะพยายามเล่าให้มัน spoil น้อยที่สุดกันละกัน เพราะว่าความลับของเรื่องนี้มันคือจุด Impact จริงๆ ถ้าคุณรู้ก่อนมันจะกลายเป็นซีรีส์ที่เฉยๆมาก ความลับแต่ละอย่าง เฉลยออกมาทีหน้าเหวอเลยครับ ภาคนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก แล้วมันจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆด้วย แรกๆอาจจะมีบรรยากาศสบายๆ ไม่ได้ตึงเครียดอะไรขนาดนั้น แต่พอถึงจุดหนึ่งครับ จะรู้สึกว่ามันตึงมาก mood and tone ตอนต้นกับตอนท้าย ผมนึกว่าดูกันคนละเรื่อง แต่ละตอนจะค่อยๆใส่ข้อมูลเข้ามาทีละนิด และค่อยๆมากขึ้นไปตามจังหวะของหนังทำให้เราต้องตั้งใจดูระดับหนึ่งเลยครับ ไม่ได้ถึงกับปล่อยสมองโล่งๆ แล้วก็ดูได้เลย ถ้าพลาดข้อมูลบางอย่างไป คุณอาจจะตามหนังไม่ทันเลย ตอนที่ไม่จำเป็นมันมีน้อยมากๆครับ ทุกตอนมันสำคัญจริงๆ ถ้าไม่ได้ดูสักตอน สองตอน คุณจะพลาดเนื้อหาสำคัญไปเลย แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ความลับของฝั่งตัวเอกเท่านั้น เนื้อเรื่องของฝั่งตัวร้ายก็ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ ผมพูดตรงๆเลยครับ บางตอนผมอยากจะดูฝั่งตัวร้ายมากกว่าด้วยซ้ำ มันเลยกลายเป็นภาคที่ทำให้เราได้ดู สอง เนื้อเรื่องพร้อมๆกัน และทีมงานก็แบ่ง airtime ในการเล่าได้สุดยอดมากครับ ฝั่งตัวร้ายผมจะยกไปพูดอีกหมวดหมู่หนึ่งก็แล้วกัน คือเนื้อเรื่องมันเข้มข้น จนบางทีรู้สึกไม่ค่อยอยากดูฉากต่อสู้แล้วครับ อยากให้มันผ่านไปไวๆ เพราะว่าอยากจะรู้เนื้อเรื่องต่อ ความรู้สึกผมมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ใครหาเซนไตที่มีกลิ่นอายแบบซีเรียสซีเรียสเฉลยออกมาที impact มากๆ ภาคนี้มันเหมาะกับคุณแน่นอนครับ อุปกรณ์ต่างๆ ภายในเรื่อง ผมพูดตรงๆว่าผมเฉยๆมากเลย ไม่ได้รู้สึกชอบอะไรเป็นพิเศษเลยครับ ทคคิวเชนเจอร์ อุปกรณ์แปลงร่าง ดีไซน์และลูกเล่นเฉยๆมาก แค่เปลี่ยนรถไฟได้แค่นั้นเอง อุปกรณ์แปลงร่างของทคคิวหมายเลขหก อันนี้ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ ดีไซน์มันงันๆมากครับ พวกอาวุธมันก็ไม่ได้แย่นะ มีอันที่สวยอยู่บ้าง พวกค้อน ขวาน หรือว่าปืนประจำตัวเนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันเหมือนจะหายไปเลยใช้แค่ดาบเท่านั้นเองอาวุธร่างสุดยอดผมนึกว่าอาวุธของ Double Extreme โดยรวมหมวดหมู่นี้ผมเฉยๆนะครับอาวุธหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างผมว่ามันก็ดูได้มาง่ายมากจนไม่มีที่มาที่ไปด้วยซ้ำคืออยู่ดีๆมันก็มาแค่นั้นเลยตัวละครต่างๆภายในเรื่องผมว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นมากครับและทีมงานก็พยายามจะเล่าให้มันเป็นภาพรวมเนื่องจากสเกลเรื่องมันใหญ่ข้อมูลสำคัญสำคัญก็มีเยอะเลยไม่ค่อยได้เจาะลึกกับตัวละครขนาดนั้นเหมือนทีมงานก็จะรู้ตัวเหมือนกันครับว่าลืมเล่านิสัยส่วนตัวของทั้งห้าตัวละครเลยเอามายัดใส่ช่วงท้ายเรื่องเยอะเหมือนกันทำให้ภาคนี้เป็นภาคที่นิสัยตัวละครมันอธิบายยากนิดหนึ่งบางตัวละครบทเด่นก็เด่นโคตรๆบางตัวละครเผลอลืมไปเลยครับว่ามีทกคิวหมายเลขห้าผมไม่ชอบที่สุดในเรื่องเลยรู้สึกว่าประโยชน์น้อยมากค่อนข้างน่ารำคาญด้วยแต่ว่าตัวละครดีๆก็มีเหมือนกันอย่างไลท์มีพัฒนาการที่ดีมากๆครับค่อยๆเติบโตไปทีละนิดผมเป็นติ่งนักแสดงคนนี้ด้วยนะเอาจริงๆนี่อุเอดะซาจิโอะผู้นำโฮเซนรุ่นที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะเว้ยอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆคืออากิระทกคิวหมายเลขหก character มันฉีกมากไม่รู้มันจะหล่อเท่ไปไหนอะแถมมันยังตลกด้วยเนื้อเรื่องหรือว่าที่มาทุกอย่างของตัวละครตัวนี้ทีมงานเล่าออกมาได้ดีกว่าทั้งห้าคนซะอีกตัวละครเสริมมีค่อนข้างน้อยมากครับถ้าให้นับคร่าวๆผมว่ามีแค่ สี่ห้า คนเองมั้งแล้วก็ไม่ได้เล่าที่มาได้ดีขนาดนั้นด้วยผมไม่ได้รักทีมนี้มากขนาดนั้นถ้าให้พูดตรงๆผมชอบเนื้อเรื่องของภาคนี้มากกว่าฝั่งตัวร้ายรู้สึกจะโดนใจผมมากกว่าอีกครับดีไซน์ในภาคนี้จากที่ผมไล่อ่านความเห็นของหลายๆคนมาเสียงค่อนข้างจะแตกเลยครับบางคนก็ชอบบางคนก็เฉยๆหรือบางคนบอกว่ามันไม่สวยเลยก็มีแต่ว่าโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากครับชุดก็เนียบหน้ากากก็สวยผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาจากรถไฟได้ดีเลยนะร่าง hyper ผมว่ามันก็ทำออกมาสวยดีนะแม้ว่าบทบาทมันจะดูจืดๆไปซะหน่อยตอนสุดท้ายไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำโชคดีที่ตอนเปิดตัวมันทำได้น่าจดจำเลยพอจะชอบอยู่บ้างฉากต่อสู้จริงๆภาคนี้ทำออกมาตามมาตรฐานนะครับ ซี จี เอฟเฟกต์ ทำออกมาได้ดีมากเลยตามยุคสมัยของหนังมันนะนะฉากรถไฟสู้กัน ซี จี ทำดีมากฉากต่อสู้ด้วยหุ่นยนต์โคตรมันเลยครับฉากต่อสู้ปกติก็ตามมาตรฐานเลยมุมกล้องก็ดีครับแต่ว่าที่รู้สึกขัดใจคือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้พวกตัวเอกเปลี่ยนสีกันไปกันมามันก็แค่เปลี่ยนสีแล้วก็แลกอาวุธกันแค่นั้นเองจริงๆมันก็แลกอาวุธกันได้เลยนะไม่เห็นต้องเปลี่ยนสีเลยเสียเวลาเปล่าๆแต่มันจะมีอยู่ตอนสองตอนครับที่มันดูจะ make sense อยู่บ้างคือตอนบุกไปที่ Shadow Line พวก ทคคิวเจอร์ จะสามารถแปลงร่างได้แค่คนละสามสิบวิทำให้พวกเขาเอารถไฟไปรวมกันไว้ที่คนเดียวเพื่อต่อเวลาในการใช้งานโอเคอันนี้ผมยอมรับว่ามันทำได้ดีครับแต่กว่าจะทำเนี่ยล่อไปเกือบท้ายเรื่องเลยนะเพลงประกอบผมไม่ได้คาดหวังเลยจุดนี้แต่ว่าภาคนี้กลับทำออกมาได้ดีเกินคาดไปมากเพลงเปิดนี่โคตรมันเลยครับมันวนเวียนอยู่ในหัวผมนานเลยยิ่งเปิดตอนฉากต่อสู้นี่มันมากๆจริงๆเซนไตเขาก็ทำเพลงได้ค่อนข้างดีทุกภาคอยู่แล้วนะเพลงระหว่างดำเนินเรื่องก็ทำออกมาได้ดีครับโดยรวมไม่มีจุดไหนเลยที่ขัดใจถ้านับแค่เพลงเปิดเนี่ยผมให้ไปสิบเต็มเลยหุ่นยนต์ในภาคนี้ผมว่ามันผสมรวมกันนะคือมันก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีจริงๆแต่ว่าอันที่ดีมันก็ไม่ได้ดีเวอร์จนอยู่ในใจขนาดนั้นมันก็พอถูๆไถๆไปได้ครับแต่อันที่ไม่สวยเลยเนี่ยเช่นโทคิโอ แล้วมันยังมีฉากที่มันยื่นรถไฟออกมาจากตำแหน่งที่ไม่ควรจะยื่นออกมาอีก โอ้โห มันก็สื่อให้คิดเกินนะนะฉากเนี้ยไอหุ่นร่างสุดยอดเนี่ยผมลืมชื่อไปแล้ว คือดีไซน์มันไม่ได้จริงๆ แต่ว่าฉากต่อสู้ทำออกมาดูสนุกมากครับ พวกรถไฟก็สวยมากด้วย บริบทในเรื่องก็ดี ถ้าทำดีไซน์หุ่นร่างสุดยอดให้มันสวยกว่านี้ ผมว่ามันจะยิ่งดูน่าจดจำขึ้นไปอีกนะ Shadow Line ตัวร้ายหลักของภาคนี้ เป็นกลุ่มตัวร้ายที่ผมชอบมาก ชอบมากจริงๆ ไม่ได้รู้สึกว่าชอบตัวร้ายมากขนาดนี้มานานแล้ว บทบาทในเรื่องถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีมากครับขุนนางทุกคนมีเอกลักษณ์ชัดเจน ดีไซน์แต่ละตัวทำออกมาเท่มาก มองแค่แวบเดียว รู้เลยว่าใครเป็นใคร เนื้อเรื่องของฝั่งตัวร้ายก็น่าสนใจมากๆครับ แต่ละตัวมีแนวคิดเป็นของตัวเอง ชิงไหวชิงพริบ มีหักหลังกัน และพร้อมจะเลื่อยขาเก้าอี้กันอยู่บ่อยครั้ง มีเรื่องราวของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตัวที่มันเท่และมีเสน่ห์มากๆ ผมยกให้ชวาร์ตเลยครับ ไม่รู้ไอ้ตัวนี้มันจะเท่ไปไหน ลองไปดูกันนะครับ ผมว่าหลายๆ คนน่าจะชอบตัวนี้แน่นอน ดีไซน์ปีศาจแต่ละตอนนี่สวยมากครับ บางตัวดีไซน์เป็น last boss ได้เลยนะ ขนาดพวกกีกี้ยังออกแบบมาโคตรเท่ บอกตรงๆครับ แฟนคลับไรเดอร์อย่างผม เห็นแล้วก็ได้แต่น้อยใจ ไม่รู้ทำไมปีศาจฝั่งไรเดอร์หลังๆมันไม่ค่อยสวยเลย Last Boss ผมยกให้ Last Boss เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลย มันไม่เหมือนกับ Last Boss ตัวอื่นที่ผมเคยดูมาเลยนะ ผมว่าตัวละครนี้มันมีมิติมาก ถึงมันจะเป็นจักรพรรดิแห่งความมืด แต่มันก็ไม่ได้มีความคิดมิติเดียว แบบจะยึดครองโลกให้ได้ จะปกครองโลกอะไรแบบนั้น แต่ว่าบอสในเรื่องนี้ครับ มันเป็นจักรพรรดิแห่งความมืดที่เบื่อหน่ายกับความมืด อารมณ์แบบกูอยู่ในความมืดมาทั้งชีวิต มันเบื่อ มันมองอะไรไม่เห็นน่ะ อยากจะไขว่คว้าหาแสงสว่าง คือมันดูเบียวนะ แต่ว่ามันก็เท่ในเวลาเดียวกัน มันมีชีวิตจิตใจเหมือนกับคนปกติ มีสิ่งที่ตัวเองอยากตามหา ไม่ได้ถูก setting ขึ้นมาง่ายๆ ให้คิดแต่จะยึดครองโลก บุคลิกนี่เท่มาก ยิ่งร่างแปลงนี่อย่างเท่ไอ้ร่างแรกที่มันใส่ชุดสูทผมว่ามันก็เท่มากแล้วนะ เจอร่างที่แท้จริงเข้าไปแม่งอย่างเท่อะถึงจะปรากฏตัวออกมาตั้งแต่กลางๆเรื่อง แต่ทีมงานก็เกลี่ยบทของบอสได้ดีจริงๆ มีพัฒนาการครับ และค่อยๆเติบโตขึ้นไปตามฝั่งตัวเอกด้วย ใครอยากจะดู Last Boss ดีๆ Last Boss เท่ๆ เรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ตอนจบเป็นอีกหนึ่งตอนจบของเซนไตที่ผมว่าทำดีมาก ตอนต่อสู้ก็โคตรมันครับ เพลงขึ้นนี่ฮึกเหิมเลย ผมนึกว่ามันจะเป็นตอนจบแบบ dark dark แต่สุดท้ายก็จบแบบ feel good happy ending เป็นหนึ่งในตอนจบที่ผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะ ทั้งฝั่งของตัวเอกแล้วก็ฝั่งของตัวร้ายด้วย ไม่รู้มันมีบทสรุปที่ไปไกลกว่านี้ไหมใน The Movie เพราะว่าผมไม่ได้ดูจริงๆ ใครเคยดูยังไงก็เม้นบอกหน่อยนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย คือเรื่องของสเกลพลังครับ ผมว่าเรื่องนี้เขาคุมสเกลพลังดีมากเลยนะ แต่ละคนก็มีพัฒนาการแล้วก็เก่งขึ้น คือสเกลพลังดูไม่เพี้ยนเลย จุดนี้ชื่นชมจริงๆครับ สรุปโดยรวมก็คือ นี่เป็นเซนไตน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดจริงๆ หลายๆ คนแนะนำให้ผมดูนานแล้ว พอดูแล้วผมก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ถ้าคุณกำลังหา feel การดูหนังแปลงร่างที่เนื้อเรื่องเข้มข้น มีปมปริศนาที่น่าสนใจ เฉลยทีหน้าหงายเลยอะไรแบบนี้ เรื่องนี้มันเหมาะกับคุณอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณอยากจะดูอะไร สบายๆเบาสมอง ผมว่าเรื่องนี้มันคงจะไม่ค่อยคุยกับคุณสักเท่าไหร่ มันไม่ได้ถึงกับไม่มีเลยนะ ฉากอยู่บนรถไฟมันก็อบอุ่น และก็ feel good อยู่เหมือนกัน แค่เนื้อเรื่องมันอาจจะตึงไปสักนิดหนึ่ง แต่ยังไงก็ลองไปเปิดดูก่อนครับ ชอบค่อยไปต่อ เก้า เต็ม สิบ สำหรับ ทคคิวเจอร์ และอย่าลืมครับว่าทั้งหมดที่คุณได้ฟังไป มันเป็นแค่ความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งให้มันตัดสินความชอบของคุณ ลองไปหาคำตอบด้วยตัวคุณเองก่อนครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับรวมเหตุผลที่ ทคคิวเจอร์ ประสบความสำเร็จ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเยอะๆนะครับ วันนี้ขอตัวไปจับแมลงก่อน แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ